นอกจากคดีทางการเมืองแล้วอีกประเด็นที่ถือเป็นหน้าประวัติศาสตร์ของไทยก็คือกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่ใช้เวลาในการเดินทางมานานกว่า ยี่สิบ ปีนะครับล่าสุดที่ประชุมวุฒิสภาได้เห็นชอบร่างกฎหมายฉบับนี้แล้ว นี่เป็นช่วงนาทีประวัติศาสตร์ที่ร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านความเห็นชอบจากสมาชิกวุฒิสภาด้วยคะแนน หนึ่งร้อยสามสิบ เสียงจากผู้ลงมติ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เสียงครับการลงมติในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากให้สมาชิกวุฒิสภาใช้เวลาในการพิจารณาร่างกฎหมายครบทั้ง หกสิบเก้า มาตราโดยไม่มีการแก้ไขนานกว่า สาม ชั่วโมงก่อนจะเปิดให้ลงมตินะครับ แต่ก็มีผู้ไม่เห็นด้วย สี่ เสียงและงดออกเสียง สิบแปด เสียง ขั้นตอนจากนี้หากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าร่างกฎหมายดังกล่าวไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญ นายกรัฐมนตรีก็จะนำขึ้นทูลเกล้าเพื่อให้พระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธย จากนั้นจะประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อบังคับใช้เป็นกฎหมายมีผลบังคับใช้ทันทีหลังประกาศในราชกิจจานุเบกษา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หลังจากร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านความเห็นชอบสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยได้โพสต์ Facebook แสดงความยินดีและระบุว่าแม้ว่าจะยังไม่ใช่ขั้นตอนสุดท้ายแต่ก็นับว่าเป็นหมุดหมายสำคัญไปสู่การยอมรับและการยกย่องความรักในทุกรูปแบบ และขอเดินเคียงข้างไทยบนเส้นทางไปสู่ความก้าวหน้าและการไม่แบ่งแยก ขณะที่มาร์ค กูดดิ้งเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยออกมาแสดงความยินดีและระบุว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมเป็นก้าวที่สำคัญของสิทธิมนุษยชน
สวัสดีครับ ผมขอแสดงความยินดีที่รัฐสภาไทยผ่านร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียม
และความเท่าเทียมที่จะทำให้คู่รักได้รับการรับรองทางกฎหมาย
กฎหมายสมรสเท่าเทียม เป็นก้าวที่สำคัญสำหรับสิทธิมนุษยชน
ในการปกป้องสถานะ โดยอิงจากประสบการณ์ส่วนตัวของเขากับคู่ชีวิตครับ
และความเท่าเทียม ที่จะทำให้คู่รักได้รับการรับรองทางกฎ